ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ซามูไรออร่าแดงครับผมไม่สนใจอุ้ยมันฟันกระสุนว้ายฟันคอเราอีก
ไก่นักกล้าม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะหืมนกกระจอกเทศ
โอ้ยแล้วดูเลือดเลือดอย่างเยอะแม่ยังกับดีสำลีใส่ครับผมตอนนี้ว้าวโอ้โหเฮ้ยชนะได้จริงล่ะเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ห้าสิบหกกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้น่าจะเป็น part ที่หลายๆคนนี่รอคอยกันอยู่แน่นอนเลยนะเพราะว่าเราจะมาทำการปลดล็อกเจ้าไก่ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักกล้ามพลังกล้ามแน่นที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้พี่ทำการเก็บดวงตานะครับผมจนได้มาครบเรียบร้อยแล้วก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีอัปเกรดไก่นักกล้ามต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะแม่เจ้าไก่นักกล้ามใช้ดวงตามังกร เก้าหมื่น พี่ก็ค่อยๆเก็บดวงตาจากของรางวัลประจำวันแล้วก็มีใช้เจ้าไก่ Demon Fox ไปสู้กับนกกระจอกเทศได้มาหกร้อยดวงตาด้วยนะนี่เลยนะทุกคนเป็นตัวที่ช่วยพี่ได้จริงๆใช้แบบว่ายี่สิบล้านนะครับผมต่อสู้เอาดวงตานี่ไก่ Demon Fox ปะทะกับเจ้านกกระจอกเทศลุยเลยเพื่อนอย่าเสียไป critical มาดูซิอุ้ยขี้อย่างแรงนี่ผมเฮ้ยน่าจะได้อีกรอบนึงอุ้ยเอาละพ้นเอือตายเรียบร้อยขนหน้าอกหลุดยอดเยี่ยมเลยนะ น่าจะได้เวลาของเจ้าตัวนี้กันแล้วนี่เลยเพื่อนไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากค่าพลังนี่ท่าทางจะโดดเด่นด้าน defense เก้าพัน กันเลยนะ critical ก็มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ก็รองลงมาตามด้วยพลัง Attack ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผมปลดล็อกเจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวได้มาแล้วเพื่อนโอ้โหตัวล้นหน้าจอดูกล้ามเนื้อของมันสิ แน่นไม่รู้จะแน่นแบบไหนเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเลเวลหนึ่งแล้วก็ไปสู้กันก่อนนะเริ่มมานะครับผมน่าจะใช้เงินยังไม่เยอะลืมบอกไปตอนนี้พี่มีเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าล้านแม่เดี๋ยวดูว่าจะเหลือเงินเท่าไหร่กันนะนี่นี่ก็ max แล้วก็ critical ดูซิว่าจะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ค่อยๆอัพค่อยๆอัพ จึ๊บอ่าแล้วก็ไปสู้กันก่อนเลยนะโอกาสชนะอุ้ยตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะเจ้า อุ้ยไก่แดงกระจอกที่สุดโอ้โหพ่นควัน ตายดีดนิ้วปะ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 โอ้โห แม่ซัดลงพื้น ยอดเยี่ยมจริงๆ โหดที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนด่านกันนิดหนึ่ง นี่ เปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆ ขออีกรอบหนึ่งสิ คราวนี้นี่ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่มีแพ้แน่นอนนะผม ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่เขียว ดูเลือดก็เห็นความแตกต่างแล้วนะ เฮ้ย ดีดเหรียญ อื้อหือซัดไปหูยมันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยหืมโคตรโหด เดี๋ยวเรามาเพิ่มออร่าให้เจ้าไก่นักกล้ามกันนิดหนึ่ง ใช้ สี่สิบสอง ล้านนะครับผม โอ้เยอะพอสมควรนะเนี่ย ไก่นักกล้ามเลเวลสอง โอ้โห ดูพลังสิเพื่อน defense นี่เพิ่มไปค่อนข้างจะเยอะ ส่วน critical เหมือนจะไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ อัพเลเวลสองให้เต็มกันก่อนปั๊บปั๊บปราบคิเก้าสิบก็ถือว่าน่าจะเพียงพอ อ่า เรียบร้อย คราวนี้ แปดสิบห้า ล้านนะผม เปลี่ยนด่านกันอีก นี่สู้ที่สวนสนุก โอกาสคราวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะ อุ้ย ไก่ดำ เดี๋ยวจะทุบให้จมดิน อย่าดีดนิ้ว โอ้โห ตีก่อนได้เปรียบ แทบจะโจมตีทีเดียวตายเกือบทุกตัวเลยนะ มาเปลี่ยนด่านอ่า สู้ที่ เวทีนะครับผม อุ้ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่ตัวอะไรกันนะ อู้ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ฟ้าครับผม เลือดของเราเยอะกว่า ผิวหนังต้านทานสายฟ้า ว้าว โอ้โห เรียบร้อยไปสิ เฮ้ย เอาเรื่อง โหดสุดๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแอบไปสู้ออนไลน์กันนิดหนึ่งนะ เลเวลเท่านี้ก็ทำเป็นเข้ม ไก่นักกล้ามปะทะโอ้โห คนไทย เฮ้ย เลเวลยี่สิบหุ่นยนต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่หุ่นยนต์ สวัสดี โอ้ย ออฟเลิฟสนาอปะทะหน่อยเพื่อน อย่า จิ้ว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  โดนเตะตัวแข็ง มีการ hello ด้วยนะอ่าโอ้โห ยังแบบว่าต้องอัปเกรดอีก คราวนี้ก็ได้เวลา นี่กลับมาตรงนี้ก่อน ไก่นักกล้าม เลเวลสามจัดไป อู้ defense ไปถึง สองหมื่น กันแล้วนะ ปั๊บปั๊บปราบ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ Attack Power นี่ไม่ได้เน้นอะไรมาก เน้นแบบว่าตัวถึกๆทนๆ ปราบโอเค คราวนี้โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน เริ่มจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ อู้ ออร่ากลายเป็นสีชมพูอ่อนๆ เปลี่ยนด่านสิ นี่สู้บนรถโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เป็นตัวเก็บเงิน นี่ปะทะไก่เหลือง มาเลยจ้า จึ๊บ ดิดดิดดิดเออเป็นตัวที่แม่คล้ายๆไก่ไซตามะ one hit kill เลเวล สองพันห หกร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้นี่ต่อยทีเดียวแตกทุกตัวเลยนะ สู้บนเครื่องบินกันบ้างสิ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวพิเศษ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ดีดเหรียญหน่อยเพื่อน โอ้โห โดนพระเจ้าลงโทษ เรียบร้อย และคราวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวพิเศษบางตัวยังสู้ไม่ได้ ไก่นักกล้ามปะทะกับเจ้าไก่ขาว โอ้สบายครับผม จัดไป ดีดพลัง โอ้โหแป๊บเดียว <laughs> นี่แหละสุดยอด เปลี่ยนด่านกันนะ โอ้โห ตลาดขายไก่ ได้เวลาในการแม่เลเวลสี่กันแล้วนะ เจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดไป เลเวลสี่ครับผม โอ้ defense เพิ่มขึ้นไปทีละหมื่น ยิ่งค่าไหนเยอะๆ ค่านั้นก็จะบวกพลังแม่เวลาอัพเลเวลเยอะเลยนะ คราวนี้ใครจะสู้กับเราได้ อัพ Attack Power เงินตอนนี้ก็หายไปเกือบแม่เกือบสองร้อยล้าน แม่ไม่รู้ว่าใช้เงินอัพน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าไก่ไซตามะ เดี๋ยวต้องค่อยๆอัพแม่เดี๋ยวเงินหมดเรียบร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน โอ้โหเกิน นี่ออร่าม่วง คราวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะเจ้าบอลจริง มาเลยเพื่อน ดีดเหรียญทะลวงก้น โอ้โห ตายแบบโคตรว่องไวครับผม เป็นไง ยอดเยี่ยมจริงๆ เปลี่ยนด่านกันนิดหนึ่ง แล้วก็สู้ออนไลน์หน่อยสิ ขอเจอศัตรูที่เลเวลพอๆกัน เลเวลสี่แล้วนะแป๊บเดียวเท่านั้น อุ้ย ไก่นักกล้ามปะทะไก่บาดเจ็บ เลเวลตั้งสิบแปดครับผม ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่บาดเจ็บออร่าแดง ฮัลโหล สวัสดี แม่แล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่า อุ้ยทักทายด้วย เฮ้ย ดีใส่คอผม ว้าว โอ้โหเฮ้ย ชนะได้จริงล่ะ เมื่อกี้นี้มัวแต่ตกใจเลเวล ลืมดูค่าพลัง เปลี่ยนด่านกันนิดหนึ่งสู้ที่ classroom เดี๋ยวต้องดูพวกค่าพลังกันบ้างแล้วนะ เฮ้ย เจอไก่ไซตามะ <laughs> เลเวลยี่สิบด้วย โอ้โห ดูพลัง ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัด สวัสดี เมตตาฉันด้วย โอ้โห ทำขรึม เฮ้ย อย่า อย่าต่อยหน้า ว้าว ดีดค้าง <laughs> เอื้อ ลิ้นจุก โอ้โห หัวเราะ เดี๋ยวรอชั้นเลเวลยี่สิบก่อนนะจะกลับมาแก้แค้น น่าจะได้เวลาในการเปลี่ยนร่างกันอีกแล้วนะ เปลี่ยนออร่ากันนิดหนึ่ง เลเวลห้านี่แหละ เลขกำลังสวย ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเลเวลห้าครับผม โอ้โห ดู defense ตอนแรกเพิ่มขึ้นทีละหมื่น ตอนนี้เพิ่มพลังทีละหมื่นห้า เอช พี ก็โคตรเยอะ Attack ไล่มาเรื่อยๆ เหลือแบบว่า โอ้โห หมื่นล้าน ไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้เงินเยอะจริงๆ จึ๊บอ่า ออร่าเขียวครับผมโอ้โหเปลี่ยนด่านกันอีกแล้วนะมาบาโก้สู้กันที่บนเรือเดี๋ยวจะชกให้แม่ตกทะเลไปเลยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ม่วงอุ้ยกระจอกนะเพื่อนหูยพ่นควันเขียวยา เฮ้ยโอ้โหซัดหน้า เรือเกือบแตกพลังงานเปี่ยมล้นจริงๆนี่โคเรียทาวครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเพื่อนไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะอุ้ยไก่เปลือยเปล่าหุ่นคนละไซส์จัดไป อย่าโอ้โห ต่อยยับแค่ใช้พลังดีดเหรียญนี่ก็ตายกันหมดแล้วนะแล้วถ้าต่อยรัวๆนี่จะโหดขนาดไหนออนไลน์กันต่อครับผมไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่นักกล้ามเลเวลสิบแปดโอ้ รู้สึกว่า ตัวเล็กแต่กล้ามแน่นเฮ้ยดีดโอ้โหโดนต่อยรัว ประสบการณ์ยังน้อยกว่าไม่ได้วัดกันที่ไซวัดกันที่เลเวลเดี๋ยวเอามาลองสู้นกกระจอกเทศกันให้ดู แม่รับรองว่าสู้ไม่ได้ ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะนกกระจอกเทศพ่นควันยาโอ้ยดีดนิ้วใส่เฮ้ยดีดหูใส่คอนี่แทบไม่สะดุ้ง โอ้ยแล้วดูเลือดเลือดอย่างเยอะแม่ยังกับดีดสำลีใส่ครับผมตอนนี้ว้าวจะตายเฮือโดนก้นทับบอกแล้วไงว่าสู้ไม่ได้แม่เมื่อไหร่นะอุ้ยเจ้าไก่ไซย่าของเรานี่จะมีอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวเราก็ค่อยๆติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะน่าจะใกล้อัปเดตเข้ามาแล้วนี่คริสต์มาสละกันคราวนี้นี่โอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าเก้า เก้าแปด แล้วนะไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะโอ้ยไอไก่เขียวอีกแล้วเพื่อนไม่เข็ดเลยนะอย่า ดีดเหรียญเออจมกองหิมะ level up ครับผมแม่ถ้าเราเลเวล สามพัน เมื่อไหร่นี่เงินเดิมพันน่าจะเพิ่มขึ้นเปลี่ยนด่านนะผมสู้ข้างถนนอุ้ยเจอไก่ซามูไรเลเวลสิบแปดไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่ซามูไรออร่าแดงครับผมสวัสดีอย่าฟันฉันเลยนะเงียบไม่สนใจ อุ้ยมันฟันกระสุนว้ายฟันคอเราอีกนี่ปะทะไก่เกมเมอร์ไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะไก่เกมเมอร์เจอกันที่ใต้น้ำกันหน่อยสิพลังดีดกระสุนทำลายโฮโลแกรมว้ายต่อยทีวิ่งหนีขอเอาเก้าอี้กลับไปใช้หน่อยนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเดี๋ยวพี่ก็จะไปทำการแม่เก็บเงินเพิ่มนะครับผมเพื่อมาอัปเกรดเจ้าตัวนี้กันต่ออุ้ยตอนแรกจะ เก็บเงินมาอัปเกรดไก่ไซตามะแต่ได้เจ้าไก่นักกล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็เลยเอาไปอัพก่อนละกันนะสำหรับใครที่อยากจะให้พี่อัปเกรดเจ้าตัวนี้กันต่อ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ ไว้จะรีบมาต่อให้ดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำตอนหน้ากันด้วย โอ้โหใครชวนท้าดวลวะเนี่ย โอ้ยหืมปะทะเจ้าลูกเจี๊ยบ ไก่นักกล้าม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะสุดยอดไก่น้อย อุ้ยโดนท้าดวล สวัสดี หืมว้าวแข็งแรงจริงๆเดี๋ยวต้องมาดูพลังดีดโอ้ยกระสุน เฮ้ย <laughs> ลำแสงทะลุตัวเรียบร้อยเลยนะโอ้ยเสียเงินโอเคก็สำหรับในตอนนี้นะครับผมพี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ